โอเคครับ วันนี้มาสอนวิธีการติดตั้ง EA แล้วก็พร้อมดาวน์โหลด MetaTrader นะครับ มาที่เอ่อ Google แล้วก็พิมพ์ MetaTrader ห้า นะครับ แล้วก็มาที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลิงก์อันนี้เลยครับสำหรับ Windows นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ผมได้ดาวน์โหลดไว้แล้ว แล้วก็กดเปิดได้เลย สำหรับใครที่ยังไม่เคยติดตั้งก็จะขึ้นคำว่า next แล้วก็กด next ตลอดเลย เรื่อยๆ จนกว่าจะถึงหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็รอประมาณสักครู่ แล้วก็ finish มันก็จะขึ้นอันนี้จะเป็นหน้าเบราว์เซอร์ของ MetaTrader ห้า นะ แล้วก็จะขึ้นโปรแกรมของมันสำหรับของใครเป็น Dark Mode เอ่อก็สามารถเปลี่ยนเป็นตรงนี้ได้นะครับ เป็นเอ่อโหมดสว่าง กดไลค์นะครับ มันจะมองเห็นหน้าอันนี้ได้ดีกว่า ปิดตรงนี้ก่อนครับ ขั้นตอนแรกเราต้องทำการเอ่อล็อกอินเข้าบัญชีก่อนนะ ของผมใช้ Xbroker Exness ก็สามารถพิมพ์ตรงนี้หาของโบรกเกอร์แต่ละท่านได้เลย กดหา มาที่ Exness Technology แอล ที ดี นะครับ โอเค แล้วก็ทำการล็อกอินนะครับ อันนี้ผมจะใช้บัญชี demo ทดสอบนะครับ ตรงเซิร์ฟเวอร์นี่ต้องเลือกให้ถูกนะครับว่าเราได้เซิร์ฟเวอร์ไหน ถ้าเลือกผิดมันล็อกอินเข้าไม่ได้
Incoming mail.
โอเค ถ้ามันล็อกอินสำเร็จนะครับ มันจะขึ้นเสียงแล้วก็เราสามารถเช็คตรงนี้นะครับว่า ping เราเท่าไหร่ สามารถสลับ เอาที่มัน ping เสถียรที่สุดนะครับ มาที่เทรดนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ต่อมาวิธีการเอ่อเอาไฟล์เข้ามาใน MetaTrader ห้า นะครับ ที่เราดาวน์โหลด เราต้องไปดาวน์โหลดเอ่อ EA ของเรามาก่อนนะครับ แล้วก็พร้อม ถ้าใครมี preset ก็สามารถดาวน์โหลด preset มาด้วย มาที่ เอ็ม คิว แอล ห้า นะครับ แล้วก็ Expert นะครับ เราจะลากไฟล์มาตรงนี้นะครับ มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ เอา EA ตรงนี้นะครับ ลากเข้าไปแล้วก็มาที่ตรงนี้ Expert Advisor นะครับ แล้วก็ refresh หนึ่งทีนะครับ มันก็จะขึ้นเลย ต่อมาวิธีหาคู่เงินที่เราจะเทรดนะครับ ก็ show all นะครับ เพื่อให้มันแสดงทั้งหมด แล้วก็หา ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ผมอัดนะครับ ก็คือเอ่อทองคำมันไม่วิ่ง ก็ผมจะทดสอบกับเลือกเป็น บี ที ซี นั่นเองนะครับ ก็ เลือกเป็น บี ที ซี แล้วก็เราลาก E เข้ามาได้เลยนะครับปุ๊บ กด Allow Allow Algo Trading ด้วยนะครับ แล้วก็ Input นี่ก็คือเราสามารถ Input ตามที่ได้ค่ามาเลยนะครับ แล้วแต่ของผมจะโหลดเป็น preset ที่ผมได้ตั้งค่าไว้ preset ก็คือเราสามารถโหลดตามลิงก์ที่เราได้รับได้เลย โอเค อันนี้คือกดรันขึ้นแล้วนะครับ ก็ EA ก็ทำงานประมาณนี้ครับ ก็ แต่ของค่าก็คืออย่าลืมกดตรงนี้ด้วยนะครับ Allow Trading นะครับ มันถ้าไม่กดมันจะไม่ขึ้น ก็คือมันต้องให้ขึ้นตรงนี้เป็นเอ่อสีฟ้านะครับ หัวสีฟ้า ก็คือ EA ทำงานแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ